โอ้โหตรงนี้น่าจะเป็นหน้าไม้นะครับนี่น่าจะเป็นหน้าไม้ โอ้โหสวยมาก อลังการจริงๆแต่ละต้น โอ้โห ยอมเลย สวยมาก อลังการงานสร้าง โอ้ก็จะให้พาชมไปเรื่อยๆนะครับพาชมไปเรื่อยๆเป็นบอนไซไซส์ใหญ่ๆใหญ่ๆจบๆสวยๆนะครับดูครับ ดูต้นนี้ก็ ใหญ่สูง ใหญ่มาก โอ้แต่ว่าคือเราไม่รู้เรื่องราคานะครับก็ เดี๋ยวมารอบหน้าเดี๋ยวผมจะ สอบถามเรื่องราคาให้นะครับนี่อย่างต้นนี้ ใหญ่มาก <laughs> นี่ก็กำลังสร้างนะครับ อลังการมากต้นนี้ อู้ใหญ่จริงๆสวย นี่ครับยิ่งดูต้นนี้ ต้นนี้นี่เด่นมากนะครับ ทั้งซากของเขาแล้วก็กิ่งก้านของเขา เด่นมากเลย เด่นจริงๆนี่ครับ โอ้โหต้นใหญ่จริงใหญ่มากเลย นู่นครับ แล้วก็นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นเทียนทะเลเหมือนกันนะครับก็จะเป็นไซส์ที่สวยๆนี่กำลังสร้างนะครับนี่ อย่างต้นนู้นก็สวยมากนะอย่างเงี้ยสวย ดูซากเขาครับแต่ละต้น โอ้ต้นใหญ่มาก นี่ครับก็เยอะนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู ส่วนอีกแถวหนึ่งแถวนี้นะครับ นี่ครับ ดูต้นนี้นะครับ โอ้โหดูซากของเขา อลังการมากนะแต่ละต้นนี้คือเป็น ไม่ใช่ ไม้แอบซากนะครับไม่ใช่ทานุกินะ เป็นไม้ที่ มีเป็นลำต้นของเขาแล้วก็มีน้ำเลี้ยงของเขาเองเลยนะครับ แต่ว่าเอกลักษณ์ก็คือซากของเขาแบบสวยมากนะ ลงตัวมากแต่ละต้น เนี่ยครับอย่างเงี้ยนี่ก็กำลังสร้าง นี่ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนี่นะครับก็ มาดูต้นต่อไปนะครับ โอ้โหต้นนี้ซากสวยมากเลยนะครับ ซากสวยมาก ดูการทำนะครับ เอ็นมาทางนี้นะครับแล้วก็ ดึงกิ่งลงนะครับ โอ้สวยมากนะซากต้องดูต้นจริงนะครับต้องมาดูต้นจริงนะครับ ต้นจริงสวยมากเลยนะครับแต่ละต้น นี่ครับใหญ่ๆทั้งนั้นเลยใหญ่ๆอลังการมาก นี่ครับโอ้โหต้นนี้ มังกรนอน ดูครับ ตกกระถางนะครับตกกระถาง แล้วกระถางเอาอยู่ได้ยังไงไม่รู้เนี่ยครับ ฝั่งนี้ ไม้โน้มมาฝั่งนี้นะครับ โน้มมาฝั่งนี้ เนี่ยครับไม้ใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับ ต้นนี้ก็ใหญ่นะสวยสวยๆจบๆทั้งนั้นนะครับ มีแต่ไซส์พอดีอ่ะไซส์ใหญ่ก็มีไซส์พอดีก็มี เนี่ยครับอย่างต้นนี้ นี่ครับสวยมากเลย นี่ครับ อันนี้กำลังไซส์กำลังน่ารักนะครับไซส์นี้ ไซส์กำลังน่ารัก ไม่ใหญ่มากนะครับน่าจะคนเดียวยกได้ นี่ครับโอ้โห อลังการจริงๆแต่ละต้น นี่ครับดูต้นนี้ ดูซากของเขาโอ้โห แกะซากได้สวยมากนะครับ โอ้โหใหญ่มาก โอ้สวยๆ นี่ครับ นี่อีกต้นหนึ่ง โอ้สวยมากดูครับสวนใหญ่มากเลยนะครับเป็นสวนใหญ่แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับ นี่มาดูข้างในอีกแถวหนึ่งนะครับ ก็เป็นแถวเป็นแถวไปนะครับ นี่ครับอย่างนี้ ก็เข้าลวดบิดไว้นะครับบิดสวยๆเลย โอ้ แต่ละต้นอลังการจริงๆ โอ้โหต้นนี้ ซากสวยมากนะครับแล้วก็มี อันนี้อยู่นิดเดียว มีน้ำเลี้ยงอยู่นิดเดียวนะครับเนี่ย โอ้โห อย่างต้นนี้เหมือนกันนะครับ ต้นนี้เหมือนกันก็มีซากอยู่นิดเดียว โอ้โห สวยมากนะสวนนี้ มีแต่สวยๆแล้วก็อลังการมากแต่ละต้น เราเคยเห็นแต่ในเมืองนอกนะที่เมืองไทยแล้วก็มี เนี่ยสวยมากเลยครับ